สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่ บ้านหนองอึ่งนะครับ พี่น้องครับโนนหนองอึ่งนะครับมาพ่อป่าเพิ่นขาย บักแดงๆเนี่ยเขาเอิ้นบักอีหยังกับบ่ฮู้คือกันครับมาเบิ่งครับเอาสวัสดีครับคุณยายครับ อันเขาเอิ้นอีหยังครับคุณยายนี่แดงๆเนี่ย
บักแงวค่ะ
โอ้เขาเอิ้นบักแงวบ่ครับเนี่ยขายจังไดครับคุณยาย
ขายมัดละ20 บาท
มัดละ20 บาทมันเป็นรสชาติแบบเปรี้ยวๆหวานๆบ่ยายหรือจังได
เปรี้ยวอมหวาน
โอ้มัดละ20บ่ครับเนี่ยโอ้น่าสนใจครับคุณยายผมสิลองซีมมังก่อนเด้อซีมได้บ่คุณยาย
จ้า ซิมได้
ใส่ล่ะจังไดบิดบิดซีมเลยบ่
ปิดซิมเลย
เอาหน่วยแดงๆเนาะเอาผมสิลองซีมเบิ่งเด้อคุณผู้ชมเนี่ย อืม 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 โอ้ตาซืนเลยครับพี่น้องขายอยู่ บ้านหนองอึ่งเด้อพี่น้องเด้อ โนนหนองอึ่ง อันนี้ละโนนหนองอึ่งนี่ผู้ใดสิไปราศีกับไปตั้งพี่ โอ้เพื่อ ตาย ตาซืนเลย เอาให้ผมถุงหนึ่งครับคุณยายเอางามเนื้อยายได้แดงๆหน่อยเด้อ เอาไปลองซีมันกินกับเกลือเนาะมันจังสิบ่นี่เนาะ
พริกเกลือนั่นล่ะ
เออ
พริกเกลือ
เอาตัวงามๆนี่เด้อยายนี่ตัวนึงงามนี่แดงๆนี่แน่นี่ อ้าย สุดยอดแล้วแต่มันต้องกินกับเกลือบ่ครับมันจังสิบ่สมมันบ่เปรี้ยวอันไหน
หน่อยมันเห็ดพริกเกลือ
โอ้เฮ็ดกินกับพริกเกลือเนาะครับเนาะ
จ้า
อ้าวอุดหนุนคุณยายเพิ่นถุงหนึงนะครับพี่น้องครับไผสิมากอะ ผู้ใดอยากมาบ้านหนองอึ่งเด้อพี่น้องเขาเอิ้นว่าเนินหนองอึ่งบ่ครับเนี่ย
น้อง
โนนหนองอึ่งผู้ใดอยากนี่มาโนนหนองอึ่งอำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับนี่ละป้าเพิ่นก็ขายอยู่หมองนี้นี่เนินโนนหนองอึ่งนี่ลงไปพุ่งพุ่นกะ มุ่งหน้าไปอำเภอราษีไศลเด้อครับพี่น้องครับ ขายอยู่โนนหนองอึ่งเพิ่นว่าครับพี่น้องอ่ะ ไปละครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ